ส่วนช่วงนี้จะพาไปรายการส่งเสริมอัตลักษณ์ Melayu ควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะคะแม่ทัพภาคที่4ค่ะได้หนุนกิจกรรม Melayu Raya 2025 กรีน Melayu ซูซิปัตตานีเพื่ออนุรักษ์และก็ส่งเสริมการแต่งกายตามวัฒนธรรม Melayu สร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนาขายสิรินธรตำบลเข้าตุ้มอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลโทไพศาลโนสังแม่ทัพภาคเทเสผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสประชุมการจัดกิจกรรม Melayu Raya 2025 กรีน Melayu ซูซิปัตตานีส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูการแต่งกายตามวัฒนธรรม Melayu ปลายดามขวานแล้วก็เชื่อมโยงมิติทางวัฒนธรรมกับสิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมได้สร้างสรรค์ค่ะหลังจากสิ้นสุดเดือนรอมฎอนกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่2ถึงวันที่3เมษายน 2568 ที่หาดวาสุกรีตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ
ที่ประชุมนะคะได้หารือถึงแนวทางการจัดงานดังกล่าวเพื่อสะท้อนความเจริญทางวัฒนธรรมของผู้คนในพื้นที่ประกอบกับ2 ปีที่ผ่านมาค่ะพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติรุนแรงดังนั้นกิจกรรมนี้จึงเป็นวิธีการที่ดีที่ทุกภาคส่วนจะได้ผนึกกำลังพร้อมเปิดพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างความตระหนักรู้ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นก้าวสำคัญสู่การจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนพร้อมๆกับการส่งเสริมอัตลักษณ์การแต่งกาย Melayu ถิ่นปลายดามขวานค่ะแม่ทัพภาคที่เสได้เน้นย้ำการเตรียมการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมทางการเข้มงวดรักษาความปลอดภัยแล้วก็การคัดกรองต่างๆเพื่อป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีแนวแฝงตัวฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์แล้วก็ก่อเหตุรุนแรงรวมทั้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเพิ่มจุดบริการน้ำดื่มจุดสุขาภิบาลจุดพักต่างๆให้เพียงพอเพื่อจะรองรับจำนวนคนที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองค่ะ